ประกาศใส่ซองงานแต่งหนึ่งล้าน แอน ทองประสมพี่สาวสุดที่รักของหมาก คิมประกาศใส่ซองงานแต่งหนึ่งล้าน คิมเบอร์ลี่ถึงกับถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน เป็นพี่สาวร่วมงานบันเทิงที่มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างดีสำหรับนางเอกซุปตาพ่วงตำแหน่งผู้จัดคนเก่งแอน ทองประสมกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายหมากปริญ คิมเบอร์ลี่นอกจากทั้งคู่จะเล่นละครให้กับทางค่ายของแอนแล้ว หากในวันหยุดพักผ่อนก็จะเห็นว่าหมาก คิมจะมาร่วมเฮฮาปาร์ตี้กันเป็นประจำรวมถึงการนัดแนะออกกำลังกายพร้อมกันอีกด้วย เพราะสนิทกันแบบพี่น้องในครอบครัวแอน ทองประสม ในฐานะพี่สาวที่เล่นอารมณ์ดี จึงได้ประกาศกลางโต๊ะอาหารที่มีคิมเบอร์ลี่ร่วมดินเนอร์ด้วยโดยบอกว่าจะใส่ซองงานแต่งให้กับหมาก คิมในตัวเลขหนึ่งล้านบาท ซึ่งคิมเบอร์ลี่ถึงกับได้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน พร้อมกับบอกว่าทุกคนครับเป็นพยานนะคะ แม่จะใส่ซองล้านค่า และในอินสตาแกรมของแอน ทองประสมได้โพสต์อวยพรบ่าวสาวไว้อย่างซึ้งใจ มีแต่คำยินดีเป็นหมื่นล้านคำแต่ไม่ได้พูด ให้ทั้งคู่ได้ยินไม่ว่ายังไงพี่ยืนอยู่ตรงนี้เสมอนะคะเป็นงานที่แทบไม่จับมือถือเลย อยากเห็นทุกอย่างด้วยสายตาจริงๆรูปและคลิปเลยไม่ค่อยมีนะคะ บอกเลยว่าเป็นการหยอกเอินกันที่น่ารักมากๆเอ๊ะ หรือจะจริงพี่สาวสายเปย์ตัวต้องยกให้เธอไปเลยจ้า